สวัสดีทุกคน วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาพาไปดูวอลเปเปอร์โทรศัพท์ผมหน่อย ถ้าเกิดเห็นตัวเลขที่มันสั้นไปหรือว่ายาวไป ขออภัยด้วย ถ้าเกิดตัวเลขที่ผมมันสั้นไปแทนว่า นั่นแหละผมต้องตัดต่อช้ามาก จนผมจะลงคลิปช้า แต่ผมต้องพยายามลงทุกวันถึงแม้แต่ตัวเลขคลิปจะเป็นแบบ สิบ แต่แต่แต่ไม่เกินหนึ่งทีถ้าตัดคลิปแบบนั้นน่ะ ใช่ เดี๋ยวเราไปเอาตัวกับพ่อมาดูดีกว่าตัวกับพ่อผมเอง ไม่ใช่แล้วคุณได้เห็นวอลเปเปอร์ผมดีๆ พ่อ พ่อ ขอยืมโทรศัพท์แป๊บได้ไหม โอเค เดี๋ยวตาเติ้ล แพทติวเราไปจำ ยูทูบ ต่อละ ได้แล้วโทรศัพท์พ่อผม วันนี้ไม่ใช่จะมารีวิวอะไรแต่รถเว้นจะมารีวิววอลเปเปอร์ของผมเอง อ่า แป๊บหนึ่งนะ อืม เวรตามได้ไง ทุกคนฝากติดตาม อี พี สองให้หน่อยนะ อี พี หนึ่งต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนต่อไปรูปวอลเปเปอร์ทนดูก่อน